อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆดูสวน สวนรกๆ พามาดูสวน วันนี้ไถมันเด้เพื่อนๆ โน่นรถไถมันกำลังไถอยู่ วันนี้ไถมัน ไม่รู้จะมีหัวหรือเปล่า ปีนี้อากาศก็แย่ ฝนก็แย่ ดูมะละกอ <coughs> เฮ้ย โอ้ย จามแต่เช้าฝุ่น ดูมะละกอ ดูมะละกอ นี่ นี่ นี่ก็ระบบให้น้ำของเรา <coughs> ระบบให้น้ำของเรา พาเพื่อนๆดูสวนตอนเช้า รดน้ำต้นไม้ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่นครพนม นพ.1 นครพนม นี่ระบบให้น้ำของเรา พาเพื่อนๆดูสวน อายุยังไม่ถึงปีนะเพื่อนๆ ลิ้นจี่เนี่ย ทุเรียนก็เหมือนกัน ยังไม่ถึงปี ดูกล้วยเล็บมือนางนะเพื่อนๆ ดูกล้วยเล็บมือนาง ดู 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 กล้วยเล็บมือนาง นี่ก็เหมือนกัน กล้วยเล็บมือนาง นี่ นี่อีกเครือหนึ่ง นี่ กล้วยเล็บมือนาง นี่ก็เป็นมะละกออีกต้นหนึ่ง นี่ ไหน มันก็ภูมิใจนะเพื่อนๆ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ก็ได้ผลผลิตเหมือนกัน นี่ บริเวณโดยรอบสวน สวนของข้าพเจ้า ตอนนี้ก็กำลังไถมัน นี่สวนมันของเรา แต่คงไม่ได้อยู่ช่วยเขาเก็บหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าเปิดร้านซักรีดตอนนี้ผ้าก็รออยู่เต็มร้านแล้ว เดี๋ยวก็คงต้องไปที่ร้านแล้ว ขอรดน้ำต้นไม้อีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ดูว่า คนงานต้องการอะไรบ้าง น้ำแข็งน้ำดื่มอะไร เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมให้เขา ชีวิตเดี่ยวๆ อยู่คนเดียว ทำสวนไป เปิดร้านซักรีดไป ไม่เหงา ว่างๆ ก็พาเพื่อนๆ มาเดินคุยกัน <laughs> เช้าๆ อากาศดีนะเพื่อนๆ แต่ถ้าสายๆ ร้อนตับแตก นี่กล้วยไข่ก็กำลังออกเครือแล้วนะ กล้วยมันก็งามดีนะเพื่อนๆ กล้วยมันก็งามดี หญ้าก็งามด้วยเพื่อนๆ หญ้าก็งาม เพื่อนเห็นข่าไหมเนี่ย งามไหม งามไหมเนี่ย ชอบปลูกแต่ไม่เคยจะได้กินเลย นี่ ดูกล้วยไข่ งามไหม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ